อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook LeoZ Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะสวัสดีวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ทุกๆคนเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม LeoZ Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับวันที่ 14 เนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำอีเวนต์ระดับโลกนะครับถึงลูกโลกเนาะนะครับคุณก็จะได้รับของขวัญนะฮะมาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นกล่องของขวัญนะครับนะบุรุษไปรษณีย์ก็จะเอามาส่งให้เรานั่นเองนะครับก็นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยนะฮะว่าในกล่องนี้เนี่ยจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราเคลียร์คนออกไปก่อนนะ <laughs> มายืนบังหน้าฟาร์มนะครับแหมเจ้าคนซื้อ2คนนะครับนะครับมาตอนนี้ก็ไม่มีใครบังกล่องเราแล้วครับ1 2 3นี่ไม่ต้องลุ้นหรอกนะครับก็เป็นน้ำพุกุหลาบนะครับนะครับได้ทุกคนนะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับทำถึงอีเวนต์ระดับโลกเนาะรับไปเลยนะฮะเป็นของขวัญตกแต่งวันวาเลนไทน์นะครับที่มันก็จะ rare ในอนาคตนะครับมันก็จะหายากมากๆในอนาคตเนาะนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะมาแจกแค่ครั้งเดียวนะฮะสำหรับอีเวนต์เนาะนะครับแนะนำว่าให้เก็บไว้นะฮะไม่แน่ว่าปีหน้าเขาอาจจะเอาออกมาวางขายนะฮะในรูปแบบของแบบให้เสียเงินซื้อก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้เนาะนะครับก็ของฟรีครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับนี่ครับก็เป็นประมาณนี้เลยกระถางเนาะหวังว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้กันไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นะฮะสัปดาห์แห่ง EXP นะครับคุณผู้ชมเป็นสัปดาห์แห่งที่เราจะได้รับค่าประสบการณ์เนี่ย2เท่านะฮะแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับวันจันทร์นะครับถึงวันอังคารนะครับเป็นอีเวนต์รถกระบะนะครับ EXP คูณ2นะฮะวันพุธถึงวันศุกร์นะครับเป็นอีเวนต์เรือ XP คูณ2นะครับแล้วก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเป็นอีเวนต์นะฮะผู้มาเยือนเมืองนะครับให้ EXP คูณ2แล้วก็ให้โบนัสแบบโบนัสชาวเมืองคูณ2ด้วยนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมเป็นอีเวนท์ที่ดีนะที่เราจะสามารถเก็บเลเวลแล้วก็อัพเลเวลให้เร็วขึ้นเนาะนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันวาเลนไทน์และก็ทุกๆวันนะครับขอให้ทุกวันเป็นวันแห่งความรักนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย